สวัสดีจ้า มาเจอกับบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่านะคะ วันนี้น้องจะพามาอ่อมหมูใส่ถั่วพูใส่ต้นหอมนะคะ วัตถุดิบที่น้องเตรียมไว้ก็มีต้นหอมจ้ะ แล้วก็มีผักขะแยงแทนใบบางรักจ้ะ ก็จะมีถั่วพูนะคะ แล้วก็จะใส่กะหล่ำปีนิดหน่อยจ้ะ ผักเอาเท่าที่ผักเรามีนะคะ แล้วก็จะมีนี่แหละจ้ะ เนื้อหมู แล้วก็มีเครื่องแกงเราก็จะตำใส่ตะไคร้นะคะ พริกแดงจินดาสดเราก็จะตำใส่ตะไคร้ หอมแดงจ้ะ ส่วนกระเทียมแล้วแต่คนชอบนะคะ แต่น้องไม่ชอบน้องก็จะใส่แค่ตะไคร้ พริกแดง หอมแดงจ้ะ เครื่องปรุงก็มีรสดีจ้ะ รสดีก็ชูรส น้ำปลาร้านัวเราเนี่ยจ้ะ ก็แล้วแต่ชอบใครชอบมันนะคะ บ้านน้องก็ชอบแบบนี้ก็จะทำแบบนี้จ้า เดี๋ยวเราก็มาลงมือแกงกันเลยนะคะ น้องก็จะมาใส่เนื้อหมูเลยจ้ะ ส่วนใหญ่น้องก็จะใส่พริกทีหลังนะคะ เพราะว่าน้องเป็น <laughs> น้องเป็นภูมิแพ้ก็จะจามหน่อยก็เลยจะใส่อย่างอื่นก่อนค่อยมาใส่พริกทีหลังจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงเครื่องไปเลยเลยนะคะ เพราะว่าน้องก็จะมีใส่ข้าวคั่วด้วยจ้ะ เพราะว่าแล้วแต่ชอบนะคะ ไม่ใส่ก็ได้จ้ะ บ้านน้องก็จะใส่ข้าวคั่ว แล้วก็มาใส่รสดีชูรสจ้ะ จะใส่เฉพาะชูรสหรือใส่เฉพาะรสดีก็แล้วแต่ชอบนะคะ น้องก็จะมาใส่น้ำปลาร้านัวจ้ะ มาใส่พริกกันนะคะ เพราะว่าใส่ทีหลังจ้ะ <laughs> เดี๋ยวแม่ครัวจามจะ ทีนี้เราก็จะมาใส่ถั่วพูกับผักกะหล่ำกันนะคะ ให้สุกสักหน่อยหนึ่งเราค่อยมาใส่ต้นหอม เพราะว่าต้นหอมมันสุกไวจ้ะ แล้วเราก็มาใส่ต้นหอมกันนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายจ้ะ เอ่อ ลืมไปยังขาดผักกะแยงอย่างหนึ่งนะคะ ได้ที่แล้วเราก็มาใส่ผักกะแยงนะคะ ก็คือเรียบร้อยจ้ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าเผื่อดูแล้วถูกใจน้องก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ ถ้าน้องพูดอะไรไม่ถูกไม่ควรก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกจ้ะ แล้วก็เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ก็มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะคะ น้องก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่ค่ะ ก็ขอให้ทุกบ้านคลิปปังๆกันนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปจ้ะ สวัสดีค่ะ